ผัด ลืมเลยย่าอะไรไปเอาของอ้าย
บ่ได้ไปโรงงานเดี๋ยวแต่เหิงเนาะ
เออ
สบายดีทุกคน
สบายดีสบายดี
โอ้ เออ บ่เฮิน กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวค่ำ Channel คือเก่า มื้อนี้ก็ สาวค่ำสิหึ้นสิอ้อป้าสิอ้อป้านำเขาบ้าวัน Channel แล้วก็บ่าวม่อน แต่ว่าเขาบ่าวม่อนน่ะอ้อไปก่อนและสาวค่ำอ้อนตามหลัง ก็ ไปพุ่นแหละไปอ้อทางด่านบ้านบ้าวันพุ่นแหละสิไปโซนบ้าวัน บ่าวม่อนน่ะเพิ่นบอกคือว่าอันอ้อไปอัน แปลงรถท่าเด้อวะเสาค่ำเติมน้ำมันรถรถเสาค่ำก็มีรอยไปเลยแหละ ยังบ่ได้ซ่อมเลยตั้งแต่หึงแล้วพอขี่ได้แล้วขี่ไปเรื่อยๆ ก็ มืดฝนอยู่นะบ่ฮู้ว่าฝนสิตกห้ามตอนเลิกนี่เมืองฟ้าก็ต่ำต่ำ ไปเฮาไปกันเลย สาวค่ำลืมเบ็ดและสาวค่ำว่าสิเอาเบ็ดพัด ลืมเลยย่าอะไรไปเอาของอ้าย มันหลายแนวถือพดกะละมันยาก จนแบ่งเฮออันสาวโม่ถือเฮอนำนะเคิง <laughs> มันเคิงเอาไปเฮอหลานนำแน่ ทางก็พอดีหมื่นฝนตกนะ บ่ม่อนกับเม่มาพี่เลวะเป็นพี่เลอขายัน
ค่ะหยัดรถ
ขายันก็บ่มี
ไปชุกแหลนเขา
<laughs> ก็ดอ ขายันบ่มีก็ใครแน่ล้อรถนะ คัก ของคอยนี่ติ
คักทะเลาะรถเนาะ
<laughs> พลาเตอร์พลาเตินนี่ ของบ่ม่อนผัด น้ำกระจ้าอยู่นะ ว้าตะ ลุย
บ่ได้ไปโรงงานเดี๋ยวแต่เหิงเนาะ
เออ
สบายดีทุกคน
แต่เฮิงแล้วยังไม่ไปจะเถิง <laughs> ลุยต่อวันนี้บ่ม่อนกะเซอร์อันขายันรถแล้วเลย เบิ่ง ฝนก็มืดมาน้ำห้อยก็หลายจักสีแนวเลอเลย ทางไปก็ เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวข้ามก็มาฮอดดอนทางที่ยากที่สุด <laughs> วันที่อันสาวข้ามเฮ็ดขนมหลานตกตอนนั้น เสร็จ <laughs> รถห้าวและสิหึ่นบ่ได้วันนี้นะ
บ่ได้กระสุกปะ
เห็นห้อยรถเข้าไปอยู่แล้วว่าในนี้นะเนาะ
ขึ้นมานี่บอกขึ้นมานี่กระสุกเอา
เดี๋ยวสาวข้ามสิรถหึ่นก่อน ตอนนี้สาวข้ามกาอันมาฮอดบ้านบาวันชาแนลละ ป้าสาวข้ามนะคอยขับมา <laughs> ทางน้ำมืนขนาดเลย ได้คอยขับไปย่านผ้าล้มมัน อยู่ในบ้านเขาเจ้าเสนาเสตาเลย <laughs> ทางมืนเด้ทางแบบ เขาเจ้าเอาดินมาถมไหมคะนะ ฝนผัดตกเซอร์มื้อเช้านี่ผัด ตกพอดีทางมืนมันมีแมนสัตว์แห้งเขาเลิกฝนกะเขาบ่ม่อนเจอปุ๊บ นำหน้าไปก่อน <laughs> เจ้าคำต้องได้คอยๆครับได้ยานผ้ารถลม เอาบ่ม่อนอยู่พูน เบิ่งเสียงรถสาวคำกับป้า คันสิขับไว้ไหลกับบ่ได้ โซ่ตกแห้งอันช้าไป หาเงินเก็บเงินก่อน จังมาซ่อมรถ มาฮอดเฮินอายแล้วสาวคำก็ขับบ่ม่อนแวะซื้อเคิงอยู่หันไปเคิงพระเจ้า เสร็จ <laughs> เอ้ยลอย ฮอดแล้ว ทางก็ยากขนาดเลย ย่านแต่ผ้าล้มอย่างเดียวหั่นแหละขี่รถยามนี้นะเพราะว่าล้อรถเฮามันบ่มีน้ำ อ้ารถอายเพิ่นก็ได้ เอากิ่งเอาเป็นพิละรถนี้นะบีแตะ ลุยหลายโพดเนาะ
จักอันว้าวีแต่แล้วผัดคือเอา
เมื่อกี้นี่ก็สาวข้ามก็พากันกับสโมก็พากันคุดจิกกระเดินแล้วล่ะพากันเต็มโตสีอ้อได้ปะนี่ เต็มรถไถอันเนี้ย <laughs> เนาะบาวันชาแนลก็
สบายดีสบายดี
โอ้เต็มรถไถอันเนี้ยบ่มามอน
เออเต็มระยะเลย
ผู้มามอน
สบายดีสบายดี
โอ
จะได้ร่วมงานกัน้ตั้งแต่หึงเลยทุกคน
ตั้งแต่งานมัดแขน
เออแต่แต่งานมันแคน
<laughs> ตั้งแต่ งานมันบ่มอนผู้โฮมงาน ก็บ่ได้โฮมอีเลย
ไปทำการนี้เมื่อมานี้ไปป้าครั้งแรกนะไปบรรดาร่วมงานกันนะนะ
ไปโฮมสาวโม่พร้อมเราม่อนพร้อมมื้อนี้นะ
ไม้กระแสนี่เรียกว่าพ่อได้กินเออ
พอได้กินเพราะว่าไปได้หาตะหึงแล้วสีพาอันชาวข้ามสีพาอันสาวโม่ไปลุยป้าทำไมกระแสนเด้อ
ฝึกอ่านนี่เนาะต่างของผม
หน้าตัวนี้นะ
โอ้ไป หาเต็มตัวกันไป
ไข่งานได้
เล็งแล้วบอกไอ้มัน
เลี้ยงแล้ว
ย่า
เบิ้ง
เด้งแล้วบ่
เล็งแล้ว
เด้งนี่แล้วนะ
น้ำห้วยน้อยห้วย ห้วยน้อยมีห้วยใหญ่
โอ้ยน้อย
มีแต่ น้อยนะนี่แหละน้ำห้อยนะน้ำห้อยหลายแล้ว นี่ไปได้วันวัน
น่าคือห้อยรถเข้าไปเนาะ
เออ
คือเขาโค้งข้างในนะ
ห้อยรถเข้าไปเขาเฮ็ดชุด แต่ว่า
เขาโค้งแล้ว
มีห้อยรถเขาเจ้าไปแล้ว
ไม่ได้ไป
ส่วนหลายมีแต่ห้อยน้อยได้แถวนี้
เฮ้ยผมลงรถ
เซ็ต
ขาใหม่เลย จะเซ็ตเขาไปทางนี้นะคือเขาหุ้นทางนี้
ย่ามันหลายคนซุก
เออหลายคนจ้ะ
ก็
เออฝน
โอ้มันเน้นแล้วเนาะ
จะแล้วจะพามาว่าฝนมันเท่ฝนตกด้วยจ้ะ ฝนตกมาอีกแล้วมันกันนี้
อ่าสาวคำมัน มาเที่ยวก่อนก็จะเป็นละอื่น หน้าน้ำห้อยก็หลายได้ มันลงแล้ว
คนเทพ
ตกได้
อ่าต้องขี้หินอันนี้ไม่ขี้หยอเด้อ
รอแล้วไปยัง
เออ บ่เฮิน
ไปเด้อไปเด้อเด้อ เอาเบิ้งเบิ้ง ไปเด้อ ไปว่า แจ้
เออแล้วเอาอัน อย่าหึนว่าอย่าหึนดอก แต่ว่าย่านอีล่า
แล้วบ่ไหวแต่จะบ่หึ่นอยู่นั้น
ไอ้มันง่ายนะ ว่ามันจะมาถึงได้เลย มันเนี่ย
ตามมาละค่ะนี่โลกวันเลยร้อยแล้วค่ะ
ข้าว
ค่ะนั่นแหละ
ค่ะนั่นแหละ
เอาลง
เลิกบ่
ขาได้นะ ญาติก็ได้ค่ะเราได้เอาลงก็เอาลงค่ะ
เจ๊
ไปได้หอด
เลิกปะนะนี่
นายวะ นายเลยเนาะ นี่ ปุ๊บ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 
ผู้ พ่อแต่มาฮอดบ่ม่อนไปหาบอนอยู่บอนนอนก่อน
ญาติบ่มีคนนอน
<laughs> มา พ่อแต่มาฮอด
มีครบเมิดแล้วไม่ได้นะหัวคือหัวค่ะ
อ้าโตเคิงนี่เต็มรถหลานกันนอนรับปะ โตสงครามสันดับแรกก็คือไปหาแตงมากินแล้วเยอะเข้า
เชื่อลง มาหาแล่นมึงนะ
แล้วและสับนั้นเจอหอดกับบ่ลงเลย
ว่านอนอยู่ไวๆเนาะ
เอาเครื่องเอาของลงก่อน
กลับลง
จะเห็ดกระตั้นอย่างนี้
แล้วฝนตก เอานะแคมทางมันก็ทางซึ่งปิดเอาก็ได้หลายเถอะ
อืม เดี๋ยวเจ้าคำจิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเยอะข้าวแห้งหรือแตงอะ <laughs> หนมาผ้ามาผ้ามดเทเลอร์น้อยแล้วกับสะ
หมดเลยหน่อย
ปลา
โมนะเออลีแหละ
ที่ลึกแหละ
ของกินก็มีมุมอัน อาหารที่เฮาเอามาแต่บ้านนั่นแหละกินแนวนี้ไปก่อน
ลองดู
ตัวเลยหวานโม
ตัวนั้นแล้วพอกินได้นะตัวอัน
บ่ม่อนก็ ห้าวป้าไปกินนี่ก็ได้เห็ด
มันกิน
หูหนูมา
มาขีดเลย
<laughs> เอามาเมิดได้ปะ ทางนี้ก็ยังดังไฟอยู่ โอ้กว่าสิได้กินไฟผัดฟืนเป๊ะแม่
ลองมึงด้วย สั่นขามาแต่ง แต่งไม่เอา
เจ้าข้ามหาเด็ดเอายอดมาโบไปซื้ออันนี้ก็บ่มีผักบงผักบงก็อยู่ไก่ขนาดเลย โลเซมี่ก็
ฉันจะแวะประพูดเนาะ
อือ
พูดมาเจ๊ข้างหลังกับแวะเลยลงเลยลงง่ายนะ
หาเด็ดเอายอดผักนี่แหละซื้อ
ขาว่าทอดนะอย่าเอาเนาะขาเมื่อเนาะขาเมื่อเห็นทอดยอดมันกระดุกกระดุม
อ่า มันเป็นดอกละไดโนมาบบนี่นะ นะ
เอามาเซโลมีก็ได้ผักกูดนะ เขาเคยเฮ็ดอยู่ไหน
เอามาโลกกินกับแก้ว
โคกินกระแซ่บ
อือโคเสื้อน้ำมันหอยผักกูดนะเมื่อเขายังเอาใครได้เนาะ
เอาเออเอาชิ้นชิ้นหมูเสือจังน้อยนะแห้งดี
เมื่ออันถ้าก้อนนี่ก็เว้าคาเมื่อจึงเอาอะ เมื่อเสือนะยังกินได้อยู่
ซิลบงเขาคำ
ลงไปเพิ่มแม่
ผักบุ้ง ไปเฮากินอยู่เนอะพวกนี้ไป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 ได้ไปเฮาเฮา
อ่ะ
เจ้า
เฮาเวลาเฮากินอยู่เนอะไป
สองคำสีมาอันตำกระเทียมอันไว้อัน
เอ็ดแม็กห้าโล
เจียวอันปลากระป๋องก้อน
แม็กห้าเส้น
ของกินเฮามื้อนี้ก็กินไปก่อน
เราจะได้เล่าให้ตรงนี้นะ
กินซ้ำที่เฮามี
นี่สองบอกเลยบอกลูกค้ากระดาษ
มืออัน หน้าว่ากันไหม <laughs> จักหน่อยบ่ม่อนจัดให้ในผ่านผ่านม่อนมาทั้งที่เลย
ยิบบอก เอาบอกมาถึงเขียนนี้ มันจะได้เงิน
ผ่านหม้อนะพร้อม
เออบ่เสหน้าได้ผ่านผ่านม่อนเอ้ย
หมาน มอน เอฟซีว่าอ่าน หมานหนูน้อยก็มาแต่
<laughs>
ไปที่ด่านบ่
เอา
มีด่านมีกระโดด
ผัดกระเทียมก่อน
เจ้าให้ไปน้อยนึงฮอดด่านนะ พุ่นทางนั้นด่าน
ได้อันได้สโหผักโบ้น้ำ
เลาะทางนี้ไป
อืม ผัดแล้วก็เอา
เอานั่น
ปลาปองลงรถบ่
อืมเอาปลากระป๋องลง
อ่ะ ตั้งท่าเลยเสื้อน้ำอีกแล้ว ไม่เสื้อบ่
บ่ไม่ได้ซื้อได้ ถ้ามันแห้งก็นี่แห้งแซ่บคือมันหอม
อืม บ่เคยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อ เอามาแล้วแกกินด้วยเลย
ผัดกินอันนี้แล้วมันจังแซ่บปลากระป๋องนะ
อืม
แกกินแล้วพอเยอะอันเหยื่อเจ้าพระเจ้านะ
เออ อันเยิ้ม
บ่แล้วก็ว่าเซิร์นผู้เยอะกินเถอะเซิร์นมา
เลี่ยนพวก
เออ
คิดนะตามมาคิดเซิร์นก็หอมเลย
อืม เคยกินแต่แบบแบบเขาเฮ็ดดิบนะนะแบบ
กิน
พูน เขาข้ามมันโคแล้วแล้วนี่ก็ ป้าสำน้ำหน้าข้าวปุ้น เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็แซ่บเลยปลากระป๋องนะ
หอมด้วยเนาะหอมข้าวปุ้น แม่น่าจะเฮ็ดปรับปรุง
อืม
กินได้ไหมล่ะ
อืมกินน้ำมันจะลืมหดหันใจ
นี่ก็พี่เพิ่นสิตำแจ่วกะปิกินกับลูกไม้ต้ม
ตั้งไว้ลูก
มาเด้อมากินข้าวอ่อนเทงน้ำเสาคำไก่เทงละบ่ายละ
มามามาเขาด้วยเลยเนาะ
มา ข้าวด้วยละ มีปลากระป๋อง อาหารญี่ปุ่น <laughs> ต้มมือ
ก้มลงมาละก้มลง อืม
เป็นกินนะ
ข้าวนี่ช่วงแข็งเนี่ยข้าวเย็นบ่
เอาข้าวตั้งแต่
อืม
อืม
ได้สองมือ
นั่นเลยข้าว
ไอ้
นะสาม
ยัง
วัน
มือนะ
มีสลาบนี่จะจกลงมั้ง
<laughs>
บ่เอามือเลย
ข้าวตั้งแต่ออกมามื้อนั้น ข้าวกับข้าว
มันเดือด
ข้าวบริมาจากอีหนึ่ง
เอามาดมกลิ่นพี่เลยก็แซ่บ จำแจ่วก็แซ่บ <laughs>
เวลาคือมากินกับข้าวนะขอข้าม
ไปนั้น กินอยู่ตามป่าตามห้วยตามนั้นนะจิสารแน่จำแจ่วแซ่บเลยล่ะ
เพิ่นก็ออกมาแล้ว <laughs> อิ่มมา
อิ่มหมดละ พากันอิ่มหมดละ
เมา
แล้ว
สองคนมันบ่หมด
กินอิ่มนี่กลับไปหาเสือ
โอ้ส้มที่เจ็บท้องแลหนำเลยสินุ๊ก
กับดักหนู
เสิร์ฟจักเสิร์ฟเป็นจักพี่ละ
ก้มลงนะ
สามโมก็เสิร์ฟเป็นสาวคำก็เสิร์ฟเป็นลองเบิ่ง
เอาไปแล้วเสือนะเอามันต้นบ่
จักพี่เลยไอ้วัน
มันต้น
มีบ่
มากระบอกบ่มีเนาะ
เสือแลมนะ
อืม
อืม
บ่ได้เก็บเอามากระบอกทาง
มันต้นมันบ่จะชื่อยามนี้นะ ได้มากระบอกนะโกนะ
มาก็บอก
ฟ้าห้วย โอ้มีหมูเฮายำ สีเฮาบ่
เฮ้
ห้อยห้อยกันน่าเห็น
เห็นไปคุมก้นเขาแล้วเฮ้ย
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำเร็วๆแล้ว
เพิ่นไก่
เสาข้ามกะ ย่างสีอันย่างบ่ลืม <laughs> ทีสีนึ่งมาอูบกิน <laughs> นึ่งมาอื้อกิน โอ้ย อดบ่ได้แล้วคันเห็นนะ ต้องได้นึ่ง มักอันมักเฮ็ดของหวานกินนะอยู่นะเฮิรนกะมาสลีซื้อมาว่าสิอันเฮ็ดนะก็ยังทันได้เฮ็ดเลย สมโมเพิ่นกะ ล้างถ้วยล้างหม้อ แต่สภาพสีมาอันนึ่งมาอูบก่อนหรือว่ามาอื้อ
ลงเหี่ยวลงผู้แม่ อ่ะลองโซเกอร์ไปดูได้
มันเด้นี่เสืออัน
ถือเหล้าฉะนั้นเอาประมาณเมตรห้านี่นะเมตรห้าครึ่งว่ามันมา
สกอตธรรมดาบ่มีบ่ บ่มีเลย
นี่เขาบ่ม่อนกะกะเกม
มาสัญญา จะเกินมีมาหนึ่งคนนะ
สิไป หมานมานเด้อ
สิออกไปหาอยู่หากินแล้วได้วันนี้ มันจะคักที่มันมากระตอน ว่าขึ้นแดงขึ้นไปละ
ผาผานวัดอยู่เซินมัน
รอบนี้ รถไก่ มีด
เหนียวคักเท่าไหร่
กินตักคนอุ้ม
ดงนี่นะพี่เจ้าประเทศนั้นเรามีนี่นะนะ
ผาก็ลืมเอามา
ฝนอีมีดงนี่นะ
โต๊ะ
ถ้าได้สิ้นซ้ำ
เอาไว้อยู่เทิงพี่บอลนี่นะ
บ่ว่าเบิ่งแต่เฮาผ้าก็ฮู้จักมาอุ้มนะคันมันอันเหนียวนะ โอ้
ระวังมือได้
นี่
เบิกไปนะ
เหลืองคักขนาดนี้
ว้าว ปวดพาด
พอดีนึ่งเนาะกันนะ
อืม
ปวดพาดเนาะ ไม่ได้กินข้าวเลย ว่าผาดดู
ป้าแต่น่ะแซ่บเนาะเฮาเฮ็ดหวานเฮ็ดไปเลยนั่นเด้ คือ
เฮ็ด
มีกะ
เหลืองคัก
หวานเลย
มีกะทิจะได้เฮ็ดแล้วเนาะกับน้ำตาล
อะไรที่เห็น
อืมแซ่บเด้ของมันนะ
ตอนนี้เสาข้ามก็นึ่งอันมาอูบนึ่งไปเลยค้างขึ้นไว้ละ ก็ เขาบ่ม่อนเขาอ้ายก็เฮาไปแล้ว <laughs> รูปลับรูปลับเฮาดงเฮาป้าแล้ว สิมานเธอสุมเพิ่นหรือบ่นะ มาอื้ออันที่เสาข้ามนึ่งไว้ก็น่าจะสุกแล้วแหละลองไปเบิ่ง <laughs> นึ่งปะไว้ได้ <laughs> ค้างปะไว้ นอนได้ตื่นหนึ่งเลย เบิ่ง อ่ะเอาเป่าเซอร์บ่ นั่นมันนั่นสุก อ่าสุกแล้วนี่
เอาเป่าแม่กุ้ง
เดี๋ยว ความสิป่งก่อนเป็นตะเหนียวคักขนาดนั้นมาอูกะ อืม
มาสาวกินอันนั้นนะที่กินสาวได้
สุกแล้วนะ ป๊า
สีไปตะมันเนาะมีนมเนาะจำนมนะแซ่บได้
ด อือ อือ เอานมมันนั่นเด้เนาะ
นมมะลินะนะ
นมมะลินะ เจอน้ำตาลจังน้อย ลืมนะพากันลืมคันถ้าซื้อน้ำตาลเอามาหลายก็
อ่ะ ลองชิม
พากันนึ่งอันนั้นก็เฮ็ดอันกินก็ได้
แม่ว่าอะไรคะ
เฮ็ดของหวานกินก็ได้ อืมเหนียวได้
น่ากินแบบด้วยของหวานเนาะ
อืม
อันนางรอบล่านางรอบเมียเพิ่
เหนียวอะไรเลยมาอุ้มนี่นะ
มีดมันได้โนเดียงได้มันทั่วตู่ผ้ามันนะเด้
อืม อืม
ผ้ามันมันถือมีดมัน
อ่ามันมีมีผ่าเนาะเฮาเอามีดแบบผ่าลงเลยเด้อ
แกงแต่ละต้มกี่ก้ามันนี่นะ
สาวค่ำก็กิน นึ่งมาอุบไปเลยแล้ว <laughs> ลงมาหานอนพัก นี่จังนิดจังน้อยก็ค่ำ ค่ำประมาณสี่โมงปลายๆนั่นจังน้อยจังลงไปหาเซอร์เบต ลงไปเซอร์เบตก็ลงไปเซอร์กับสาวโม เขาบ่ม่อน บ่หวั่นเพิ่นก็ห้าวไปหา การอะไรหาการ <laughs> หายิงลั่นแรง โซนสาวค่ำกับสาวโมก็ สิได้หาเซอร์เบต ก็คลิปนี้ก็มีมีพี่เลอหลายนะ ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบใจทุกการติดตามและรับชมคลิปแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย